โปรดกันเองด้วย ไม่ใช่จ้องโปรดไปที่ไหนอย่างเดียว ล้างกันเองด้วย นะ หมู่ม้านี่หลวงพ่อล้างให้สบายเลยล้างให้เนี่ย เนี่ยเจอกันเองก็ล้างกันเองด้วยเข้าใจป่าวจะได้ช่วยกัน กรรมเวรแต่ละคนจะได้ไม่ถ่วงบางทีตัวเองก็ล้างตัวเองไม่ทั่วถึงเออ ให้เลยเนี่ยไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เนี่ยเออไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนี่แหละเนี่ย คลายช่วยหลุดช่วยเลย ตั้งใจให้กันเองด้วยเออ ไอ้ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยมันคลายช่วยดึงออกช่วย ดึงออกช่วยคลายออกช่วยมีอะไรซ้อนอยู่บ้าง กรรมเวรวิบากมันจะคลายออกช่วยดึงออกช่วยเลย เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ ไม่มันทั้งตัวไม่เองไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่คลายทิ้ง บอกแล้วนะไม่นำไม่ดีต้องคุยด้วยไม่ใช่ปวดใครปวดมันคุยให้ฟังด้วย เออก่อนจะพาก่อนให้ไปเดินต้องคุยให้ฟังก่อน คุยให้ฟังก่อนแนะนำเขาก่อน เออ ประชุมดิประชุมพร้อมๆกัน ไปคุยกันคนจะรู้เรื่องทุกคนพูดทั้งหมดเลยอ่ะ พรุ่งนี้นี่ เห็นแล้วมันไม้มันมือจริง ท่านเราพยายามมาขยันโปรดก็พร้อมฟังเสียงนั่นดิ พูดไปทางไหนก็ดังไปถึงคงไม่หมดเลย จะได้ยินพร้อมกันดีๆ นะ นะ ให้เหมือนกันแต่ก็ไม่เหมือนกัน เพราะ limit ของแต่ละคนไง เพราะคำว่าแค่นี้แค่นั้นของแต่ละคนเนี่ยมันก็เลยไม่เหมือนกัน เมื่อไหร่มันจะไม่มีขอบเขตไปล่ะ ไม่มีแค่นี้ไม่มีแค่นั้นเนี่ย ก็ไม่มีขอบเขตไปสิ มันก็ไปจากไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่แหละไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่แหละมันเลยไม่มีขอบเขตไง มันก็ทิ้ง limit ไปด้วยทิ้งขอบเขตไปด้วย ดังนั้นไอ้ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยให้ดำริบ่อยๆเนี่ยประโยคนี้เพราะมันจะล้างขอบเขตของตัวเองให้ล้าง limit ของตัวเองให้กลายเป็นนอกเหนือขอบเขตนอกเหนือ limit ไปเอง อันนี้มันจะทั่วถึงในการโปรดในการตรัสรู้ช่วยมันจะทั่วถึง ถอยอีกถอยจากตัวถอยเอง ไม่เอาก็ถอยจากตัวไม่เอา ไม่ก็ถอยจากไม่แล้วไม่ได้ไม่จริง นั่นแหละแล้วมันจะกลายเป็นไม่ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่กันไปเอง ไม่ก็ถอยจากไม่ไม่ไม่นั่นแหละถอยจากเอาไม่เอาไม่เอาก็ถอยจากเอาไม่เอานั่นแหละ เดี๋ยวมันจะได้คลายทิ้งคลายกันจริงๆวางไม่เอาวางหลุดไม่เอาหลุด ไม่มีขอบเขตไปเรื่อยๆลูกเออนิ่งไม่ได้นิ่งแล้วมันอั้นยิ่งยิ่งร้อนในตัวนิ่งมันอั้น จากไม่เอาตัวไม่เอาเองไปด้วยกันนั่นแหละจากไม่เอาตัวไม่เอาเองไปด้วยกัน จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละ อุเปียนอุจี้ไปเลย ไม่มีขอบเขตไปเลย